ครับขอนิมนต์พระคุณเจ้าลงรับประเคนภัตตาหารครับ ขอ ตัวแทนแม่ชีรับประเคนภัตตาหารครับแล้วก็ขอเจริญพรคณะศรัทธาเจ้าภาพ ทุกท่านประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้าแม่ชีด้วยกันนะครับ อันนี้ขออนุโมทนา <coughs> คณะท่านอาจารย์ ปัญญาภัททปัญโย จากสถาบันพลังจิตานุภาพสาขา 302 สถานปฏิบัติธรรมแก้ววิริยมงคล ครับ นำเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้า มีแกงแง้เป็นต้น เรียกว่าแง้นะภาษา อุดรฝั่งนู้นเรียกว่าแง้ ภาษาถ้าแง้บ้านเราในประเภทวิ่งลงรูได้เนาะ ถ้าภาษาทางกรุงเทพเรียกว่าแกงหวาย แกงหวายแล้วแกงหวายที่ได้ชื่อว่า หลวงพ่อประทับใจที่สุดคือแกงหวายอำเภอน้ำโสมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ต้องชิมต้นตำรับนะพระท่านเนาะ <laughs> ไปไหนหลวงพ่อก็ถามเอ๊ท่านว่าถ้าพูดถึงเรื่องบ้านแถวนั้นมีบ้านนาเกณฑ์มีบ้านสว่างปากลางหลวงพ่อจะว่าแกงหวายมีไหม หลวงพ่อท่านพูดเสมอเรื่องแกงหวายวันนี้ท่านอาจารย์นำคณะศรัทธา พี่น้องมาทำ แกงหน่อไม้แกงหวายถวายพระคุณเจ้าถวายคณะแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรม แล้วก็คณะศรัทธาญาติโยมทุกๆท่านที่เดินทางมาเป็นเจ้าภาพขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาได้พร้อมเพรียงกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ นอกจากนั้นยังขออนุโมทนากับท่านอาจารย์ดาราอินถาวรส่ง ปลาซิวแก้วมาถวายแล้วก็ คุณแม่ชีอารีชื่นโกสุม ถวายทำบุญทุกรายการเป็นปัจจัย500บาทคุณแม่ชีพิมพ์พงโพงามทำบุญร่วมบุญทุกรายการ100บาทคุณแม่ชีจันทีจันทา ร่วมบุญทุกรายการ200บาทคุณแม่ชีเบญญาภาธนพัฒน์ จารุเดชถวายปัจจัยน้ำดื่มจำนวน100บาทคุณแม่ชีพรชนาถ วิรัตพร อาจารย์ต้อมน่าจะรีบ วิรัตพรสิริทำบุญทุกรายการ100บาทคุณแม่ชีพัชรันพัชรสรันหมีกุระพร้อมญาติธรรมทำบุญทุกรายการ100บาทคุณแม่ชีเอกันที่มาและครอบครัวทำบุญทุกรายการ500บาทผู้ไม่ประสงค์ออกนามทำบุญข้าวสาร500บาทอาหาร300บาทและก็ทำบุญเอกสาร200บาท คุณแม่ชี มนสิชาพงศาวกุลทำบุญทุกรายการ500บาทคุณแม่ชีกนกพิษทองมีร่วมบุญทุกรายการ100บาทคุณแม่ชีสมหมายสูงสุดร่วมบุญทุกรายการ100บาทคุณแม่ชีละไมจูใจบุญร่วมบุญทุกรายการ100บาทคุณแม่ชีชุติการพรหมจันทร์ร่วมบุญทุกรายการ100บาทคุณแม่ชีจรุนศรีสุวัฒนวงศ์ชัย ร่วมบุญทุกรายการ100บาทคุณแม่ชีณัฐวรรณใจเดช ร่วมบุญทุกรายการ750บาทคุณแม่ชีเจริญเพิ่มศักดิ์มีทรัพย์ ร่วมบุญผลไม้แล้วก็ ทั่วไป200บาทคุณแม่ชีสุภาวรรณปานาพิมพ์ ร่วมบุญผลไม้และอาหารเป็นปัจจัย200บาทคุณแม่ชีพิมพ์ใจสว่างโฉมร่วมบุญกระติกน้ำร้อน500บาทคุณแม่ชีอารีชื่นโกสุม ถวายขนม วงเล็บสแน็คแจ็คด้วยนะครับ ท่านอาจารย์ปฐมภักดิ์พัชรวงศ์พรท่านอาจารย์พรทิพย์คัชวินบริจาคยาเคอรี่แก้ไข้เคอร่าแก้ไข้3จากสาขา30จำนวน9กล่องรวมเป็นปัจจัย 3,200 บาทและก็ญาติธรรมของ คุณแม่ชี ธีรพีพัฒน์ จากสาขา30ขออภัยจากสาขา6วัดบางฉลงในร่วมบุญ 1,000 บาทอุทิศให้คุณพ่อสมศักดิ์วัดอ่อนครบรอบ100วันครับคุณแม่ชีพัชราวิญญเวคินร่วมบุญทุกรายการ 5,000 บาท ในและวันปฐมนิเทศถวายร่วมบุญภัตตาหารพระคุณเจ้าและแม่ชี 5,320 บาทอุทิศให้คุณสันติชัยศรีอนุชาติ 1,000 บาท ครอบครัวและกัลยาณมิตรของแม่ชีพัชรา 4,320 บาทคุณแม่ชีวรัชยาฉิมเลือง และญาติธรรมร่วมบุญ 2,300 บาทประกอบด้วยครอบครัวลูกแก้ว500 บาทคุณธีรดามณีรัตน์500 บาทคุณสำราญอุ่นยวง 1,000 บาทคุณนงพันธ์ผู้นฤชัยธร300 บาทคุณแม่ชีจิรพัฒน์ วงเล็บแม่ชีจีน่าถวายสตรอเบอรี่สด3กล่องและแม่ชีร่วมถวายสตรอเบอรี่ทุกท่านโดยไม่ประสงค์ออกนามคุณแม่ชีธนิตาแสงจันทราถวายเครื่องชั่งน้ำหนัก1เครื่องไว้ให้คณะแม่ชีชั่งและถวายไว้ในวัดโอ้พระชั่งไม่ได้นะไว้แม่ชีชั่ง แล้วก็ขออนุโมทนาบริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งจำกัดครับถวายเจเล่ไลท์40 กล่อง ครับเป็นน้ำปานะคณะแม่ชีขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการอีกหนึ่งครั้งนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ และขอประกาศประชาสัมพันธ์ไปถึงคณะแม่ชี ที่พากันฉันมะนาว <laughs> ไม่พอบอกนะแม่ชีนะ หมดสวนจะได้หามาให้เพิ่ม คือเวลาที่นั่งสมาธิแล้วท้องมันขับถ่ายไม่ปกติ มันก็จำเป็นต้องมีเรื่องแบบนี้เนาะฉะนั้นขาดให้บอกถ้าขาดให้บอกถ้าหมดมะนาวจะได้หาตะลิงปิง หมดตะลิงปิงจะได้หามะม่วง ครับเหตุอะไรนะครับ จะเอามายม ถ้าเอามายมต้องไปเอาเมืองลังกาแล้วแถวนี้ไม่มีมายมเห็นวันก่อนกลับมาจากลังกาเห็นมันสุกมันออกลูกอยู่ต้นหนึ่งแต่ต้องบินกลับไปเก็บลังกามาให้ ตอนนี้เมืองลังกาอยู่ในหน้าฝนครับ เราหนาวเกือบตายทางโน้นฝนตกทุกวัน แล้วสำคัญพระพุทธเจ้าในพระองค์ให้พระคุณเจ้าพระเจ้าพระสงฆ์ท่านฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่า ยาพระเนี่ยนะ ยาวะชีวังอุตสา พุทธเจ้าอุตสาหกรณียังยาวะชีวังคือให้กระทำอย่างนี้ตลอดชีวิตของพระคุณเจ้าให้ ใช้ผ้าบังสกุลข้อที่หนึ่ง ใช้ผ้าไตรจีวรใช้ผ้าจีวรถือผ้าจีวรเป็นวัดในข้อที่หนึ่งข้อที่สองให้เที่ยวบิณฑบาต เลี้ยงชีพตนด้วยเลี้ยงชีพโดยปีแข้งของตนนี่ให้ทำตลอดชีวิต ให้อยู่เสนาสนะลุกขมูลร่มไม้อยู่ในป่าตลอดชีวิตแล้วก็ ประการสุดท้ายให้ฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่า คำว่าน้ำมูดนี่เวลาที่เราสวดตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยมุดตังน้ำมูดน้ำมูดได้แก่น้ำปัสสาวะ ปัสสาวะตัวเองจะไปเอาปัสสาวะคนอื่น แล้วก็ <coughs> ให้ฉันยาดองคำว่ายาดองนี่คือเอามะขามป้อมเอา สมอใส่ลงไปดองในน้ำปัสสาวะ ครับหรือถ้าไม่สะดวกใจน้ำปัสสาวะเป็นน้ำเกลือต้มก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันแต่ทำไมสมัยก่อนนี่ทำไมพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้ใช้น้ำปัสสาวะเพราะพระบางรูปอยู่ในป่าในเขาหาเกลือลำบาก อินเดียเป็นประเทศที่ถึงจะติดทะเลแต่เป็นประเทศใหญ่โดยเฉพาะในมัชฌิมชนบทส่วนกลางเนี่ยหาเกลือเป็นเรื่องยากมากในสมัยโบราณ ไอ้ที่มันเค็มได้ที่สุดก็นอกจากน้ำมูดแล้วก็ไม่หาอย่างอื่นลำบากท่านจึงให้ใช้น้ำเกลือชนิดนี้ในการดอง ก็ทำไมถึงให้ใช้ยาชนิดนี้ในการรักษาโรคเพราะนั่งสมาธินาน นั่งสมาธินานอาการขับถ่ายเป็นเรื่องลำบาก ทีนี้ เรา มาอยู่ที่นี่ มะขามป้อมก็หายากสมอก็หายาก ง่ายสุดมะนาวนี่แหละ พอแก้ขัดไปได้ ฉะนั้น ถ้าเห็นว่ามีสายไปรายงานว่า มีแม่ชี ฉันน้ำมะนาวฉันมะนาวนี่ฉันได้ไหมผมบอกว่าไม่ได้ถ้าไม่ปอกเปลือก <laughs> แต่ถ้าฝานเลยพร้อมเปลือกก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ศรัทธา ฉะนั้นถ้าขาดถ้าไม่มียังไงให้ได้แจ้งนะครับเพราะว่าสุขภาพร่างกายในเรื่องการขับถ่ายนี่เป็นเรื่องสำคัญ พอร่างกายเราดี การประพฤติปฏิบัติก็ดีด้วยถ้าร่างกายเสียหายการประพฤติปฏิบัติเราก็ลำบากโดยเฉพาะนั่งนานๆนะเวลานั่งสมาธิหลวงพ่อถึงให้พวกเราเดินจงกรมด้วยนั่งสมาธิด้วยแต่ถ้าการขับถ่ายด้วยอากาศด้วยอาหารด้วยอาวาสด้วยสถานที่ส่งผลกับสุขภาพร่างกาย ถ้ามีอะไรที่พอแก้ไขได้เราก็แก้ไขไปก่อนอยู่กันตามอรรถตามธรรมอย่างนี้แหละ ฉะนั้นถ้า ดูแล้วว่ามะนาวเริ่มมีน้อยให้ได้แจ้ง คณะทำงานโดยเฉพาะท่านอาจารย์บรรลือหรือว่าคณะพวกเรา ได้ พากันจัดหานำมา ดูแลคณะผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูมะม่วงกำลังออกดอก ถ้าแม่ชีอยู่ต่ออีกสัก2 เดือนจะเจอมะม่วงเปรี้ยวๆทีนี้ <laughs> ถ้าอยู่ต่อ3 เดือนจะได้เจอลิ้นจี่ครับ เขตจังหวัดในส่วนของอำเภอแม่อายอำเภอฝางอำเภอชัยปราการนี่ ส่วนใหญ่พี่น้องชาวบ้านจะทำผลไม้กัน ครับบางอย่างอีสานบ้านตมภาพเนี่ยท่านโยมก็ทำนากันอย่างนี้มีความแตกต่างฉะนั้นคณะศรัทธาคณะแม่ชีทั้งหลาย มีส่วนใดที่พอจะได้ดูแลกันตามอรรถตามธรรมตามสมณธรรมของเราทั้งหลายก็ได้แจ้งให้คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลเจ้าหน้าที่ท่านได้อำนวยความสะดวกนะครับ ลำดับถัดไปก็จะได้นำพา เอาคณะแม่ชี ได้สวดลักขีคณะศรัทธาได้สวดลักขีสวดอิติปิโสสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยเป็นลำดับสืบไปนะครับ ก่อนที่จะรับพร ท่านอาจารย์ขอนิมนต์ท่านอาจารย์ปัญญา มีอะไรจะอนุโมทนาคณะแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นกำลังใจ ครับขอนิมนต์ครับผม
ขอนอบน้อมคุณพระรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว รำลึกนึกถึงเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินทโลที่เคารพอย่างสูง กราบนมัสการและขอโอกาสประธานสงฆ์ กราบนมัสการ พระอาจารย์ไพโรจน์โอภาโสและคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความเจริญไปยังคณะแม่ชีทุกท่าน ขอเจริญพรไปยังคณะศรัทธาญาติโยมทุกๆท่านนะ ก็เหตุที่มาวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมครั้งนี้ก็คือจุดประสงค์ก็คือมา อนุโมทนาบุญแล้วก็มาชื่นชม แล้วก็มาถวายกำลังใจ พระอาจารย์ไพโรจน์โอภาโสคณะสงฆ์และคณะแม่ชีทุกท่านนะ เพราะว่า ไม่เคยได้ มากราบนมัสการณสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่ท่านมาสร้างวัด แต่เราชื่นชมอยู่ตามสื่อต่างๆนะท่าน จัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นครุสาหรือ คณะ พุทธสาวิกาในครั้งนี้เราก็ได้แต่อนุโมทนาบุญและก็ชื่นชมนะในผลงานที่พระอาจารย์ ไพโรจน์โอภาโสที่ท่านได้เสียสละนะได้เสียสละได้ถวายงานพระอาจารย์หลวงพ่อ และท่านก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ พระอาจารย์รู้จัก คือพระอาจารย์เคารพพระอาจารย์ไพโรจน์นะแต่ไม่ได้คุ้นเคย เพราะท่านไม่อยู่วัดนะ <laughs> คือในคณะพระคุณเจ้าที่รุ่นราวคราวเดียวกันก็จะยกย่อง ชื่นชมพระอาจารย์ไพโรจน์ว่าเป็น พระหูสูตรหรือเป็น พระไตรปิฎกเคลื่อนที่นะ แม้แต่พระอาจารย์เนี่ยเวลา สงสัย ในเรื่องอรรถเรื่องธรรมเรื่องธรรมะก็จะ โทรมาปรึกษาพระอาจารย์อยู่เสมอจึงให้ความเคารพท่าน โดยเฉพาะที่จำได้ก็คือเรื่อง ขันธ์ห้านี่แหละที่เคย เราก็สงสัยมาเป็น5 ปี 6 ปีนะเรื่องขันธ์ห้าขันธ์ห้าเรารู้จักรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ไอ้ขันธ์หนึ่งกับขันธ์สี่นี่มันคืออะไรอย่างเนี้ยก็ได้พระอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยท่าน เปิดอกให้ความรู้แล้วตั้งแต่นั้นมาก็กระจ่างนะ ส่วนที่สนิทก็จะเป็นคนที่ถ่ายรูปอยู่คือ <laughs> อดีตพระอาจารย์บรรลือนะคือพระอาจารย์บรรลือท่านจะชอบแกล้งพระอาจารย์ นะ <laughs> คือ ตอนที่บวชใหม่ๆตอนที่ทำงานที่ศูนย์วิริยานุภาพ คือพระอาจารย์กับพระอาจารย์ไพโรจน์จะสวนทางกันคือตอนท่านอยู่ พระอาจารย์จะไม่อยู่ <laughs> พอพระอาจารย์ไปทำงานที่ศูนย์วิริยานุภาพท่านก็จะออกมา พอท่านเข้าไปพระอาจารย์ก็จะออกมาอย่างนี้มันจะสวนทางกันตลอดแต่คนที่ทำงานด้วยเสมอก็คือพระอาจารย์บรรลือ อาจารย์บรรลืออดีตนะ ท่านก็จะชอบแกล้งพระอาจารย์คือพระอาจารย์เนี่ยชอบ คือพระอาจารย์ได้ศรัทธาพระอาจารย์หลวงพ่อจากการปฏิบัติสมาธิ นะ ตีสามอย่างเงี้ยนอนอยู่พระมหาเจดีย์ชั้น 9อย่างเงี้ยเอาระฆังมาตีแป้งอย่างเงี้ยพระอาจารย์ก็จะลุกขึ้นมาสัพเพสัตตัง <laughs> ก็จดจำนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือพระอาจารย์หลวงพ่อท่านให้หัวโขน พระอาจารย์มาตั้งแต่พรรษา1พรรษา2ให้เป็นอาจารยสายอย่างเงี้ย และเราก็จะมีทิฏฐิมานะเยอะนะ กราบคนยากแล้วทีเนี้ยฉันเก่งที่สุดประมาณเนี้ยนะ ก็พระอาจารย์มาลือนี่แหละก็จะคอย แนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะจนมีครั้งหนึ่งท่านบอกว่าพระอาจารย์ปัญญานี่ไม่กราบแต่เสาโบสถ์กับเสาศาลา <laughs> เพราะเราลดทิฏฐิมานะของเราท่านทั้งหลาย ดังนั้นเนี่ยเหตุ ที่มาตรงนี้คือไม่ได้ตั้งใจมานะโยมนะไม่ได้อยู่กำหนดการก็คือ ไปที่วัดพระอาจารย์ถัง งานนิรสาสมาธิของท่านแล้วก็วางศิลาฤกษ์อาคารปฏิบัติธรรมของท่านแล้วก็จะไปที่ วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังท่านฉลองอุโบสถอยู่นะอาจารย์ก้องนะ อาจารย์ก็นั่งสมาธิที่ วัดธรรมพนมวันนั่นแหละที่วังน้ำเขียว นั่งไปนั่งมาแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะนึกถึงพระอาจารย์ไพโรจน์ แล้วก็นึกถึงคณะแม่ชีว่าเอ๊ะทำไมปฏิบัติธรรมนิดๆหน่อยๆเรายังเอาปรมัตถ์ ไปให้เขาได้เลย อันนี้ก็บวชถวายพระอาจารย์หลวงพ่อตั้ง49วันเรียนหลักสูตรพุทธสาวิกามาเรียนสมาธิปฏิบัติตั้งวันละ4รอบ5รอบ เราทำไมถึงจะไม่มาตอนแรกว่าจะเอาแต่ปรมัตถ์มา ก็เลยคุยกับนะผู้ช่วยผู้ดูแลสาขา302นะสถานปฏิบัติธรรมอาจารย์ ทัศนนันท์เหลืองอิงคสุตว่า อาจารย์ว่างไหม บอกว่าว่างแล้ว เราไปเชียงใหม่กันอะไรเงี้ยนะตำรวจถามว่าท่านจะไปไหนกันไปอำเภอท่าตอน <laughs> ยังไม่รู้ว่านี่คืออำเภอแม่อาย <laughs> เกือบเขาตรวจบัตรประชาชน <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะเอาแต่ปรมัตถ์มาว่าอยากให้คณะแม่ชีเพราะปรมัตถ์เป็นของพระอย่างที่พระอาจารย์ท่านพูดไอ้ที่ตำๆนั่นก็คือตำจากมะขามป้อมกับสมอนะท่านทั้งหลายนะไอ้ที่ตำๆนะตัวนี้แหละ กินน้อยเป็นยาระบาย กินหลายเนี่ยอิ่ม <laughs> ก็เลยชักชวนกันว่าเตรียมตัววันเดียวว่าเราขึ้นไปหาพระอาจารย์ไพโรจน์ไปหาคณะแม่ชีเพราะว่าเราก็รู้จักหลายๆท่านในที่นี้นึกถึงคุณหลายๆอย่างอยู่ ก็เลย อ้าวไปเอาหน่อไม้เอาคนนี้ไปเอาปลามยอดปลามมา คนนี้ไปเอาหวายแง่อย่างเงี้ย ก็เตรียมตัวกันวันเดียวเตรียมตัวกันจนถึงเที่ยงคืนน่ะวันนั้น6 โมงเช้าก็ล้อหมุน ที่ว่า อยู่ไกลแค่ไหนมันอยู่ไกลถ้ามีศรัทธาเนี่ยก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะท่านทั้งหลายนะ <laughs> อาจารย์ ออกจากแก้วยมงคล 606.30 น.มาถึงที่นี่ 18.30 น. 12 ชั่วโมงพอดีท่านทั้งหลาย นะแต่ก็มาด้วยหัวใจแล้วก็มา ถวายกำลังใจพระอาจารย์แล้วก็คณะสงฆ์ทุกรูปนะครับขอ ให้ มีวิริยะอุตสาหะอดทนนะครับอดทนหลวงพ่อท่านสอนให้เราอดทนญาติโยมก็ อยากรู้ว่าคนตมเป็นยังไงเราก็เหยียบลงดูนี่คือคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อ เราอยากรู้ว่าเป็นแม่ชีเป็นยังไงเราก็ มาเป็นแล้วก็ทำให้ดีที่สุดก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านแล้วก็กราบนมัสการถวายกำลังใจพระอาจารย์ด้วยความเคารพครับ
สาธุ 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 อนุโมทามิ เดี๋ยวเราให้พรนะครับ รัตนัตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนัตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยวิริยังคานุภาเวนะด้วยอำนาจคุณงามความดีบารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรและอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติของพระคุณเจ้าแม่ชีท่านผู้ทรงศีลทั้งหลาย จงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านจงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
อิจิตังปฏิตังตุมหัง
คิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยะธามณิโชติระโส
ยะถา
สัมบิติโยวิวันจันโต สัมบโรโควินัสโต มาเตมภวัตวันตารายโยสุขีดีขายุโกภวะสัมบิติโยวิวันจันโตสัมบโรโควินัสโต มาเตมภวัตวันตารายโย
สุขีติขายุโกภวะ
สัมบิติโยวิวันจันโต สัมบโรโควินัสโตมาเตมภวัตวันตารายโยสุขีดีขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจจังวุธาปจายโนจ ตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขัง
ภารังรัตนัตยานุบาเวนะ รัตนัตยเตยสาโดคะโรคาพยาเวราโสกาสตุจุปัตถวาอาเนกาอันตรายาปิเวนาสันโตอาเสสโตจายสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสัตตวัสสาจะอายุจะจีวาสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมภพุทธานุบาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัพพธัมมานุบาเว
นะสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพ
พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุบาเวนะสดาโสทิ
ภาวันตุเต
ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิเนวดาวายนามาทายนามันดานายานาวิโบสนายายาวาเดวาอิมัสสกายาสักทิติยายาปนาวิหิงสุปารติยาพระมจริยา
โนกาหายา
เอติปุรานันจเวดานังบริหังคามีนาวันจเวดานัง ปเดสามิยานตาราจเมบาวิสติอนวัจตาจ
ภาสุวิหาร
โรจ ติสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ